โลกธาตุหนึ่งก็มาอย่างละ10ละ10ละ10ก็เป็นหมื่นหนึ่ง หมื่นคือ10หนึ่งก็1,000พันโลกธาตุ10 10ก็10,000หมื่นโลกธาตุอันนี้หมื่นโลกธาตุนี่เราได้ฟังแล้วนะครับว่าเป็นอันนี้เป็น <coughs> โลกธาตุนี้เป็นพระชาติเขตของพระองค์ พระชาติเขตมี10,000โลกธาตุ ถ้าพุทธเขต มี100,000แสนจักรวาล พุทธเขตนี่ก็แผ่ไปด้วยอำนาจพระปริตทั้งปวงก็คือคำสั่งสอนนั่นเอง นะครับโดยพุทธคุณทั้งปวงเนี่ยแผ่ไป100,000ส่วนอาณาเขตนี้ก็อนันตจักรวาล ทีนี้ พอพระองค์เสด็จลงมาเคลื่อนลงสู่พระครรภ์ ตอนที่พระองค์เสด็จพระประสูติ ที่ลุมพินีที่นี่ แผ่นดินก็ไหว แผ่นดินไหวเทวดาในหมื่นโลกธาตุก็มาอนุโมทนาอีก ครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับ อันนั้นคือสันติสถูป บริเวณที่นี้ท่านนึกถึงรูปสัตว์องค์สุดท้ายของประเทศเนปาล พญาเนนิกาย แต่ไม่แบ่งแยกกัน โดยความที่เราเสมอกันเพราะเราเป็น พุทธบริษัทเหมือนกัน น้ำจึงเป็นตัวเชื่อมงั้นให้เรายอมรับซึ่งกันและกัน จะมีสะพาน200เศษ คือพระเจ้าเสด็จจากการพระนิพพานไปประมาณ200ประมาณ240ปี ช่วงนั้นก็ พระองค์ก็เสด็จมาที่นี่ มาที่ โดยพระมหาเถระก็คือพระโมคคัลลีบุตรโมคคัลลีติสะเถระท่านก็ เป็นผู้ท่านเหมือนเป็นอาจารย์ทางมหายานท่านเรียกว่าเป็นพระอุปคุต ครับก็ท่านก็เสด็จมาที่นี่ แล้วท่านก็มาให้พระโมคคัลลีบุตรเนี่ยชี้ว่าตรงไหนพระพุทธเจ้าทรงประสูติ พระโมคคัลลีบุตรก็ชี้เป็นที่มีการฆ่า กษัตริย์ชาวเนปาลชาวศากยะ 17,000 องค์ เสียชีวิตที่นั่น เสียชีวิตที่นั่น 17,000 หลังจากนั้นพระภิกษุนะครับ ชาวบ้านนะครับก็พากันแยกย้าย